ถ้าพ่อฉันมาเห็นคุณนะคุณตายแน่
คุณดาว ผมจะกลับได้ไงอะภารกิจผมยังไม่เสร็จ คืนนี้ ผมขอนอนด้วยนะ
ไม่ได้เดี๋ยวพ่อฉันมาเห็นนะไม่ได้ไปอะไร
โอ้ย เบาๆคุณ พ่อคุณจะตื่นเพราะเสียงคุณนี่แหละ เสียงดังดีนะ เสียงดังแบบนี้เนี่ยต้องปิดปาก แต่จะเอาอะไรปิดดีนะ
อยากเจอกันครั้งใดหลับตาลงฝันไฟ ส่งใจถึงกัน